สวัสดีค่ะ ครูโบบ้านรักภาษาไทยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอคำสองคำที่ส่วนใหญ่จะเขียนผิดสับสนกับสระไอไม้ม้วนและสระไอไม้มลายนะคะ คำว่าใกล้กับคำว่าไกลนะคะกลอไอไกล ไกลไปไกลๆเลย ใช้ไม้มลาย เขียนให้ไปจากตัวเรา เขียนออกไปใช้ไม้มลาย ส่วนคำว่าใกล้นะคะ ให้ใช้สระไอไม้ม้วนกลอไอไกลไม้โทใกล้ ม้วนเข้ามาหาตัวเราใกล้ๆเรานะคะ เทคนิคง่ายๆ ใกล้ออกไปไม้มลาย ใกล้ม้วนมาให้ใกล้ตัวเราใช้ไม้ม้วนนะคะ แค่นี้เทคนิคง่ายๆ ภาษาไทยสั้นๆ เด็กๆตั้งใจดูนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมานำเสนอเทคนิคง่ายๆของภาษาไทยอีก สวัสดีค่ะ